อ่ะสวัสดีพี่น้องเซียนเบ็ดทุกๆคนทุกท่านครับผมวันนี้ผมมาดูที่บ่อตกปลาอยู่ที่ อ่า fishing inter pakchong เขาใหญ่ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศจากหว่านแหมาเป็นบ่อตกปลาครับผมวันนี้ดูครับผม นี่ครับผมเริ่มดึงแล้วลีลาสไตล์ของน้องครับผมเอามาชมกันเลยครับผมครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายคลิป ตกปลาครับผมเอาผิดพลาดในการไงก็ขออภัยด้วยครับเอาดึงเลยนะครับผมตัวแรกนะครับผม ตัวแรกของงานครับผมตัวแรกของผมที่ผมมาถ่ายนะครับผมเอาลุ้นไปเลยนะครับพี่น้องเอาลุ้นกันไปเลยเฮ้ยดูงอเลยโหเบ็ดงององอแต่ยังไม่เห็นตัวนั้นนะเห็นแล้วแล้วแล้วแต่ยังไม่รู้เป็นปลาอะไรนะพี่น้องมาชมเลยครับ เอามาชมมาลุ้นด้วยกันไปครับพี่น้องเออฮือ มาแล้ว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 รอดูครับมาแล้วมาแล้วมาด้วยความตั้งใจเออฮือปลาอย่างเนาะปลาอย่างเนาะเออไตรโอยเนาะทมจับเนื้อนี่เออสู่เออลีลาเออกัดฟันพึดเลยเออเอาตอนนี้ก็คอยตักแล้วมีมีแผนกคอยตักด้วยนะครับผมกลัวหลุดเมื่อบอกกลัวหลุดคือปลาอะไรอ่ะมาแล้วเอ้ยปลาอะไรปลานี้ปลาปลานินโอ้โหดูตั้งนานปลานินไซส์ใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวมาดูครับผมเดี๋ยวเขาจะวางให้ดูนะครับผมเออไปแล้วไปแล้วเราก็ตามตามตามโอ้โห เริ่มเทิมเลยพี่น้องอือหือ หมานคักคักเลย ถมจะนับถมจะนับนี่เรียกปลานินครับปลานินไตรนินครับภาษาเขมรไตรนินครับผมภาษาไทยก็ปลานินโอ้โหเริ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม นี่ครับค่าเบ็ดห้าสิบบาทครับพี่น้องครับผมนี่โอ้โห ทำไมมันใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยอือหือสุดยอดมากๆเลยพี่น้องนี่ครับ บ่อ fishing อ่า inter pakchong เขาใหญ่ครับผมนี่โอ้โห ดูดิตัว ดูครับน่าจะเป็นกิโลตัวกิโลขึ้นเลยครับดูดูแล้วรอดูเขาแกะรอดูน้องเขาแกะจะเป็นยังไงครับนี่ เอาใจ อ่าเซียนตกปลาครับโอ้โหดูอ้วนดูความอ้วนอ้วนก็อ้วนครับโอ้โห ดูเขาแกะยังไงผมก็ผมจริงผมไม่เคยตกปลานะครับพี่น้องโอ้โหดูนะครับ เอาเตรียมแล้วครับรอเราดูเขาจะจับให้ดูไหมดูดูจะจับเป็นไหมน้องเราดูแล้วรอดูครับโอ้โหดูความใหญ่ของปลาดิดูทำไมใหญ่โตอ้วนอย่างนี้เนาะโอ้โหโอ้โหถ้าเราไปหว่านแหเจอแบบนี้จะคุณเอ้ยสุดยอดแน่ๆเลยแหละแต่ละตัวแล้วดูครับอือ อ่าเนื้อสอนกันว่าให้จับตรงปากนี่น้องจับปลาไม่เป็นด้วยครับผม <laughs> เอาดูดูดูจับยังไงเอาโอ้ยช่วยกันบอกเอาเอ้ยคนนึงก็ชี้ตรงนี้ตรงนี้เออนี่เป็นไงล่ะใหญ่เบ้อเริ่มเทิมดูโอ้โห ใหญ่จริงๆเลยปลานิลตัวนี้พี่น้องสุดยอดเอา มาอีกทีนึงครับอีกเจ้าใหม่ครับผมนี่เดินมาอีกคนนึงครับผมเอาลุ้นเลยปลามาอีกแล้วนะเดินมาถึงตรงนี้อีกผมนี่ผมวิ่งมาเลยครับเขาเรียกปุ๊บผมวิ่งเลยเอาปลาอะไรดูนะโอ้โหดูดึงนะดูดึงเด็ดนะดูดึงเบ็ดนะครับรอดูโอ้โหดูกระชากดูเขากระชากได้ดูปลาเขากระชากได้รอดูก็เป็นปลาอะไรครับไปชมนะครับเอามาถึงจะถึงฝั่งแล้วจะถึงฝั่งแล้วเอาเตรียมเตรียมจะตักเอาตักตักตักจวดตักแล้วโอ้โหปลาอะไรเนาะปลานิลเหมือนเดิมนี่อีกเจ้าหนึ่งก็ปลานิลเฮ้ย ใส่เป็นกิโลแน่ๆเลยเดี๋ยวดูไซส์ปลาก่อนครับโอ้โหน่าจะไซส์กิโลขึ้นนะน่าจะขึ้น น่าจะกิโลขึ้นจริงๆนี่น้องชายสองคนนี้โอ้โห สุดยอดเลยนี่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 คนปากช่องนะครับผมนี่น้องชายสองคนนี้อยู่ปากช่องทั้งหล่อทั้งเหลากระเด้าก็เด็กเก่งด้วยครับคนนี้โอ้โห สุดยอดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยในไซส์เกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบสองโลสูสีเลยครับตัวนี้สุดยอดมากๆเลยทีมงานปากช่องกับคนนี้เขาก็มาตบบ่อนี้บ่อยครับผมแต่เราเพิ่งมาเจอครับผมผมผมไม่ได้เจอหรอกผมเพิ่งไปครับแรงนี้น้องชายเออดูดิอาหารปลาของเขาครับอาหารปลาของเขาไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้เครื่องอะไรนะครับผมขนมขนมปังครับ <laughs> เอาขนมปังปั่นๆก็ใส่เลยครับแบบง่ายๆครับผมนี่ครับสำหรับวันพักผ่อนของเขาเนี่ยเฮ้ยดูนี่มาถึงอีน้องเรียกมาผมก็วิ่งมาเต็มที่ดูโอ้โหดูลีลาลีลาน้องกันนะโอ้โหกระเด้าหน้ากระเด้าหลังเลยดึงโอ้โหเฮ้ยฟัดไปเลยน้องก็บอกว่าฟัดเลยฟัดไปเลยบอกผมอย่างนี้เลยโอ้โหผมก็เอ้า ฟัดเลยงั้นฟัดเลยจะอยู่ตรงไหนโอ้โหเสียงก็เงียบด้วยนะครับผมเอ้าเอ้าเฮ้ยดึงเฮ้ยดูดึงโอ้โหดูลีลาเฮ้ยลีลาน้องเฮ้ยดึงเออ เออนี่นี่มันต้องอย่างนี้เออนี่โห ชอบด้วยนะนี่เฮ้ยดูดิโอ้ยสุดยอดเลยการดึงอือ เอาดึงมาดึงมารอชมดูจะเป็นปลาอะไรเอาเอามาเอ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 าดึงเลยเอาอยู่ไหนนี่ผมยังไม่เห็นนะครับนี่ผมมองยังไม่เห็นนะกล้องพยายามจับแล้วยังไม่เห็นว่าเป็นตัวปลาอะไรครับเป็นแต่สายเบ็ดผมก็ยังไม่เห็นนะครับผมเห็นแต่น้องดึงอย่างเดียวเลยกัดฟันดึงโอ้โหแบบเต็มที่เลยนะครับผมเอาดูดิเบ็ดจนงอเลยเออเอาดึงมาแล้วครับดึงแล้วเออไอ้นี่เออเออเออมาแล้วเออมาแล้ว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 นี่นะรอชมว่าเป็นปลาอะไรนี่ไกลๆเลยนี่ไกลมากเลยนะครับซูมไปก็จะได้ภาพจะแตกเอ้าซูมนิดซูมหน่อยไปไหมเออดูดิเบ็ดงอเลยจะเป็นปลาอะไรมาชมกันมาลุ้นด้วยกันเลยพี่น้องเออผมก็ลุ้นเหมือนกันเลยผมคนไทยก็ลุ้นแต่ผมยังไม่รู้เป็นปลาอะไร เอามาชมมาดูครับมาชมมาดูลุ้นกันไปลุ้นกันไปตกเบ็ดโอ้โหสนุกสนานมากๆเลยพี่น้องโอ้อย่างนี้เองนี่นี่สำหรับวันนี้เอาใจเสียนตกเบ็ดสักหน่อยนะพี่น้องเฮ้ยปลาสุโอ้ยปลาสวายเอามีแผนกตักอีกเอ้ยเอ้ยตักจวดจวดตักเรียบร้อยโรงเรียนโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหใส่นี้กะไม่ถูกครับน่าจะสองสามโลนั่นน่าจะได้ครับปลาปลาสวายครับผมโอ้โหทั้งยาวทั้งใหญ่ด้วยนะนี่ใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ โอ้ยงั้นเองดึงเบ็ดจนโอ้โหดึงเบ็ดจนกระจายเลยดูพี่น้องเอ้ยดึงจนงอแล้วงออีกกว่าจะขึ้นมาได้นี่ครับปลาสวายครับสุดยอดมากเลยนะครับพี่น้องโอ้โหนี่ยาวเลยโอ้โหไม่ ผมว่าสองโลไม่น่าจะอยู่หรอกครับใหญ่ยาวอย่างนี้ครับผมโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้โห ไม่รู้ว่าใหญ่ยาวเท่าของเจ้าของหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้นะครับผมโอ้ เอากำลังแกะอยู่ครับโอ้ไปช่วยกันกันนี้เอาครีมไปช่วยเลย <laughs> ผมเอามือแกะออกไม่ได้ครับนานเรียบร้อยครับผม เอามาดูครับนี่ นี่ครับผมขอสวัสดีทุกๆคนนะครับผม ผมก็ปิดกล้องแค่นี้ครับพามาดูปลานิลครับผมนี่ เราก็ปิดกล้องกันครับผมครับ เดี๋ยวก่อนหน้าถ้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายคลิปตบเบ็ดให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็ไปบ่อวานแหเหมือนเดิมครับไงขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมที่มาให้กำลังใจกันครับผมสวัสดีครับ